ลาดนี่ตลาดธาตุนะ
ขาย
สวัสดีจ้า
รอขันหอกมัน
บ่ทางบ้านผู้เธอก็มีอยู่
มาจ้า มื้อนี้กิน หมากไม้พันปี
บ้านผู้เธอ
บกฟุตเดี๋ยวเขาเอิ้น บกฟุต เคยกินไหม
เพราะว่าทางนั้นเขาเจ้ายังเป็นบ้านป่าอยู่
เคยกินกันบ่ บกฟุต หมากไม้พันปี
อัลมอนด์อีสาน
อัลมอนด์อีสาน เห็นมัน
ลูกกินเรียกปฏิญาต
เห็นนั่นยายอิหยังก็
เฮ็ดหยัง
ยายเคที บกฟุต พากันไปพาบักบก อันอยู่ใต้บักบกอัน งัวนอนเว็นแหม
อืม
เ
ใช่ค่ะใช่เสียง
กี่ยวเอื้อง
<laughs> เขียวเอื้อง โอ้ยบ่ฮอดหม้องมันแท้ๆบ่มีกินเด่น
มันมีเดี๋ยวมันไปอยู่เมืองลาวก็อยู่ ต้องไปใส่ เขามาจอดอยู่ปั๊มน้ำมันห่างๆ หลาย
อยู่อั่น ทางไหนวะอั่น นะ มาทางสาแก้ว
ๆเงินเอาไปวันนั้น
เออ มาทางสระแก้วสิเข้าบุรีรัมย์มันสิมีอั่น
โนนดินแดง
รอบป่าๆล่ะ
ปั๊ม
โนน
จักอันอิหยัง
ห้างอยู่หัน
ดินแดง
นี่พวกคือปั๊มน้ำมันนี่
มาทาง
จานละเช้าได้หลายเนาะ
ป่า
ปั๊มน้ำมันห่างๆนิ้วมันปวดฉี่อยู่
มาแต่ละ <laughs> มาแต่ระยอง
ตอนนั้นเด้ที่เราไปพัทยา
อืม
เอ้ยบ่แม่น บางแสน
บางแสน พ้อพี่น้องเลย <laughs> พ้อพี่น้องไว้ขายบักบก
ถือเกิบแล <laughs> พวกน้ำกับบ่ทัน
<laughs> ซื้อเกือบแล่นอันนี้อันเทศกิจ
เทศกิจ พวกน้ำกับบ่ทัน
เศรษฐกิจไร
<laughs>
มันมาเรื่อยมันมาเหรอเตี้ย
เออ
เรียน
ไปแล้วบ่
เออ
หัก
น้าอูไม่ค้างอยู่ มาเพื่อนเก่า เห็นไหม นั่น ไปไหน นอนโดนแล้ว เจ๊มันตาหน่อยตอนนี้ เจ๊หามาเจ๊หาวะเจ๊หาเจ๊ เวลางาน มาหาไปอุบล อันนี้เป็นกินน้ำมันหน่อย กินไปน้ำเจ๊ส่งไปน้ำแซ่บๆ ขวดแดงสาดไปวุ่น ไม่แล้วไม่อีก บ่อันนี้มันว่าขวดแล้วซัวเออซัวเขาเตรียมไปสื่อเนาะ กินเพิ่มเพิ่มก็ดีเด่น ขวดแล้วก็ขัดให้มันเป็นเนื้อแอลมอนเลยวะความที่จะกินนะ อันนั้นว่า น้อยๆนึงก็ต้อนอะไรถ้าอะไรฟังอยู่ในถุงนั่นล่ะ เออกับวางเอาก็พูดถึงอยู่บางแสนเนาะบางแสนมันก็ซ้ำนั่นล่ะถุงละซาวเนาะขายให้นักท่องเที่ยวเนาะนี่นั่นแขกมันไปขายถั่วว่ะจานให้ทำจานขนมกูน่ะก็ว่าใหญ่กว่า ขายถั่วคนน่ะถั่วกำเพิ่น มันเด้อ ขายไปนำดีไปนำ เออกับมันกันแต่ว่าส้มเดียนส้มมันเอาของไปขายโรงพยาบาลนะส้มหิวของไปขายทั้งตึกนะ เออ อ่ะ ก็มาจอบกินนี่หลีคักๆแน่ๆเนาะมาจอบจับไปเลย เอามันบ่เตือนไม่ซื้อเด้จับ จับเลยบ่ได้มากล่าวตักเตือนอหย่างจับเลย ประกาศอยู่ อันผู้ลางคนก็หน้ามึน บ่แม่นปั้นน้ำขายบ่เนาะเอาไว้ปั้นน้ำขายเด้ ขายแล้วเนาะ ขายเป็นถุงนะ บางคน ผู้ขายถูกจับเบิดแล้วเด้ มันอยู่ในหันขายทุกอย่าง ต้มเนี่ยก็ต้มข้าวโพดยังมีน่ะข้าวน้ำข้าวต้มมัดก็ยังมี มันก็เป็นกินอะไรวะ ว่าเป็นกินน้ำมันนะ ฮะ นี่เด้ แต่ความแม่งที่หอมตั้งแต่ ฮะ โอ้ยนะนี่นะ ฉันจะให้ฟัง แต่ว่าเจ้าก็กลัวแล้วกลัวอีกว่าจนดำจนเนื้อมันนี่นะ กลัวเยอะๆไว้ขึ้นเราไปเสียยนนครพนม กลัวว่าสุก มาที่มือปุ่นกันว่าเอาไป แก้ใจให้ไปได้ล่ะ จับจีบ มันเป็นยิ่งมัน ตอนไม่สีอะไรต้องผสมอันนั้นมันสมเพราะว่า พอมาซื้อคนไหนจ้ะ ม่วง ไม่ทัน มา มันไปบ่าย ไปไหนมาแล้วไม่ได้เนียน เยี่ยม ฮะ ฝั่งต้องมีผัวแล้ว ไม่มีก้อนหรอวะเจ๊ ทางเราก็มีผัวแล้ว โตเป็นตนละ
เกดอยู่นี่เบิดมื้อ โอเค ส่ำนี้แล้วเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า ไปแล้ว